ทำไมพวกคุณถึงเลิกติดตามผม ผมหายไปแค่หกวันเอง ไอ้สัตว์เอ้ยผู้ติดตามลดไป หกกว่าคน คนที่เลิกติดตามกูกูจะถามแช่งมึง สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านด้วยนะตังคอนเด็กดีวันนี้ ผมจะมา cast เกม เอ่อ FNAF ฟันแมเป็นเกม FNAF โอ้มินิเกม โอ้โอ้เฮียเฮียอะไรเนี่ย โอเค เป็นเกมแนวอะไรผมก็ยังไม่รู้เลย โอเค โอ้ เฮ้ย ผมรู้สึกว่ามันเหมือน FNAF สองไงไม่รู้อะ เอาหน้ากาก เปียบ ยับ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 โอเค เฮ้ยอย่าลุกแล้วโหแม่งมาไวหมาย ทำไมคุณถึงเลิกติดตามผมอะผมไม่เข้าใจอะ ผมหายแค่หกวันเองนะ เพราะอะไร เฮ้ย ออก เดี๋ยวเดี๋ยวเช็คก่อน แม่งมาแล้ว แป๊บนึงไว้ก่อนเพื่อน แป๊บนึงพระเบ็ด โอเคโอเคโอเครีบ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 โอเคเกือบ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  โอเค หายไปอีกแล้วไปไหน เวลห้าเหรอ กูต้องมาเช็ค แม่งมาแล้ว ขอเช็คก่อนได้ปะ มันลดไปเร็วมากเลย เชี่ยเอ้ย เร็ว โอเค กล่องเสียงเพลง เฮ้ย เฮ้ยตัวอะไร มาอีกแล้วหรือ โผล่มาบ่อยจังเนี่ยไอ้พี่ มึงเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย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  โอ้ เอ้ยเฮีย game over เลย อ่าเป็นไงบ้างครับสำหรับเกมในวันนี้ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับครับบ๊ายบาย